เที่ยวตลาดนัดเบลเยียมค่ะเพื่อนๆ ก็มัน
Dat is duidelijk. Komen jullie eigenlijk voor de markt of komen jullie gewoon voor iets te knabbelen en iets te drinken en dan terug weg?
วันนี้เห็นแต่เสื้อผ้าไม่เห็นมีผักเลย ไปหาดูผักก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปหาดูผักก่อน ผักอยู่ตรงนี้ไหม มะละกอ2 อัน 5 ยูโร ขายเนี่ยค่ะ เจอแล้วค่ะผลไม้ เราจะซื้อผลไม้ตรงเนี้ย เพื่อน ผักอยู่นู่นเนี่ย โอ้อันนั้นแพงมากเลยผักชีลาว
Je vrouw wachten, hè? Lang geleden wachten. Lang!
ผักชีลาวอยู่นู่น
Blabla daar. Ja, moet kijken, hè? Moet jij blabla daar.
อันนี้ระบิด
Nou, ik kan niet meer met de plek van hier.
รองเท้าค่ะเพื่อนๆ นี่ของดอง ของดองนะคะ ซื้อร้านนี้ดีกว่า
In je klet, nou.
ซื้อร้านนี้ดีกว่าค่ะผักชีลาว เนี่ยค่ะผักชีลาว มันเหี่ยวนะคะเพื่อนๆพอมัน อันนี้แล้วมันเหี่ยวเลย ซื้อ1 2 3 6 กรัมนะคะ ชีลาวนี่ เดี๋ยว ไปซื้ออย่างอื่นกันด้วย ก็มีหลายอย่างนะคะเพื่อนๆ ร้านขายก็จะขายอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ก็ยืนขายอย่างเงี้ย นะเดี๋ยวเอซื้อ นี่พริกปาปริก้าพริกปาปริก้า1 กิโล 3 ยูโรนะคะแต่เห็นเพื่อนๆบอกว่าที่เมืองไทยแพง เดี๋ยวเอจะซื้อ พริกปาปริก้าไปเลย รอแป๊บนะเดี๋ยวเอซื้อของก่อนค่ะ อันนี้แอปเปิลนะคะเพื่อนๆแอปเปิล1 กิโล 3 ยูโร 50แต่แอปเปิลมันแพงหรือไม่แพงก็อยู่ที่ยี่ห้อด้วยนะ นี่กล้วยค่ะ ไปค่ะ วันนี้เที่ยวตลาดนัด เสื้อหนาวตัวหนึ่ง15 ยูโรนะคะ วันนี้2 ตัว 10ตัวเดียว 6 ยูโร ไม่ใช่ร้านนี้ป่าวะที่เราเคยซื้อ โอ้ตัวนี้ก็มีผักเดี๋ยวไปซื้อผักตรงนี้ก่อน นะคะ ซื้อผักร้านนี้ก่อนนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวดูผักร้านนี้ก่อน แป๊บนึง ค่ะเพื่อนๆ คนเยอะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ส้ม2 กิโล 6 ยูโรนะคะ ไป เนี่ยค่ะเพื่อนๆเขาขายกัน อยู่ใน เยอะเลยวันนี้วันเสาร์อาทิตย์ จะมีตลาดนัดกันนะคะลุงหันอยู่ไหนวะ ตรงนี้ร้านผักเดี๋ยวไปดูผักแป๊บหนึ่งนะคะพอดีคนมันเยอะไปเบียดถ่ายไม่ได้ค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ sorry 2 ยูโรนะคะอันนี้ ไปค่ะไปกันต่อค่ะ มาค่ะเพื่อนๆอันนี้6 คู่ 10 ยูโรนะคะถุงเท้า กางเกง ตัวละ 25 ยูโรนะคะ เนี่ยเขาก็มีขายเหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะ เนี่ย เอ๊ะถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วนะแต่พอดี <laughs> พอดีเอ๊ะอยากถ่ายให้เพื่อนๆดูอีก <laughs> นะคะตุ้มหงตุ้มหูอะไรก็มี เดี๋ยวเราเดินกลับไปทางโน้นดีกว่าไหมฝั่งโน้นก็มีนะคะนู่นฝั่งโน้น วันนี้ก็ขายเขาควายก็มีนะคะเพื่อนๆ ก็ขายเขาควายก็มี เนี่ยค่ะ เสื้อผ้า น่าจะเป็นมือสองมั้งนี่ ไปกันต่อค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเป็นเสื้อผ้า เป็นหมวก เป็นลูกกุญแจ อันนี้เป็น การ์ดโทรศัพท์ อันนี้เป็นเสื้อชั้นในชุดชั้นในนะคะเพื่อนๆ เสื้อชั้นในชุดชั้นใน เชือกผูกรองเท้าก็มีนะคะเพื่อนๆเชือกผูกรองเท้า ไปต่อ เสื้อหนาวางขาย ในกระบะ ในรถเห็นเปล่า ก็ขายเหมือนกัน นะคะรองเท้า กระเป๋า เสื้อคลุมมือสองแน่เลย นี่จานก็ขายเหมือนบ้านเราอะค่ะเพื่อน อันนี้ขายดอกไม้ฝั่งนี้ขายดอกไม้ นี่ขายดอกไม้นะคะ มีขายกระปุกออมสินด้วยนะคะ
Dat is 20. Dat is 5.
มีขายหอดกระปุกออมสินด้วยปุ๊บไพร for n
Dat weet ik niet, Pek, dat moet je vragen.
มีขายหอดกระปุกออมสินด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกัน
Wil je die hebben?
เยอะ
I don't know who sell.
คามา คามาดา
No one sell.
ราคาเพื่อนๆกระปุกออมสินเมื่อกี้อันละ1 ยูโรนะคะ นี่ ลุงฮันชอบยืนบังคนจะถ่ายรูป นะคะ เฮ้ยมอเตอร์ไซค์อันเก่าก็มี
Goeiedag.
นี่ขายของเก่านะคะเพื่อนๆ ใช่ ขายของเก่า อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะคะเพื่อนๆ รองเท้า คนแก่ ขี่จักรยาน นะคะ เหมือนบ้านเราแล้วแหละ มีส้นสูงขายด้วย ไปนู่นนู่นนู่นเป็นดอกไม้นะคะเพื่อน เนี่ยค่ะเขาขายเนี่ยเขาก็ขายอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนตลาดนัด อันนี้อันละ5 ยูโร โอ้ขายขนมค่ะ ขาย หนังกัน นะคะ ตลาดนัดเหมือนบ้านเราเลยค่ะเพื่อนๆอ่ะ ไป อันนี้10 ยูโรนะคะตัวละ10 ยูโร ตัวละ10 ยูโรนะคะเสื้อผ้าเนี่ย5 ยูโรก็มี10 ยูโรก็มี ไปกันต่อค่ะต่อนะคะเพื่อน
Even wachten, ik even kijken.
เนี่ยขาย ข้าวมันไก่ อันนี้เขาขายของเก่านะ นี่ฝั่งนี้ขายกระเป๋าค่ะสวัสดี ฝรั่งหัวเราะ ฝั่งนี้ขายกระเป๋า กระเป๋าใหญ่นู่น10 ยูโรโอ้ขายเหมือนบ้านเราแล้วค่ะ ขายถุงมือ ขายที่ขายรองเท้าขายสบู่ นี่ขายนาฬิกาก็มีเห็นเปล่า ขายนาฬิกาก็มี19 ยูโรไม่รู้เขารับมาจากไหนนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะก็อยู่ในเมืองเบลเยียมนะคะอยู่ในเมืองอันเวอร์เปนเลยนะคะเพื่อนนะ จะขายอย่างนี้แหละเดี๋ยวต่อไปกันดูกันต่อ เสื้อแขนยาวขาย หมด สวยสวยดีสมอย
Ja, mooi ja.
สวยนะคะ อุ้ยห้ามไก่อีเซเซลชุดนอนค่ะเพื่อนๆนะคะชุดนอน เครื่องสำอางก็มีนะคะเพื่อนเนี่ย ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ้ sorry ไปกันต่อ เสื้อ นี่บนรถเขานะคะเพื่อนๆเห็นปะ บนรถเขา ไป นี่แหละค่ะตลาดนัดเมืองนอกก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยอันนี้เขาก็ขาย นี่เขาก็ขายนะ ท่าน ไปแล้วนะคะขอบคุณที่กดติดตามแล้วครับ
เพื่อนก็
สวัสดีที่กดติดตามและ Subscribe นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย